สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธประเภท Bone Conduction นะครับ ของยี่ห้อ Kawa ชื่อรุ่น G หนึ่ง นะครับสำหรับใครที่ชอบวิ่งไปแล้วก็ฟังเพลงไปนะครับ เคยประสบปัญหาบ้างไหมครับว่าเวลาเราวิ่งไปฟังเพลงไปเนี่ยแล้วใช้หูฟังธรรมดาเนี่ยแล้วถ้ามีเพื่อนมาทักเนี่ยบางทีเราต้องกดหยุดเพลง ถึงแม้ว่าในสมัยนี้นะครับมันจะมีโหมดที่เป็น Transparency Mode ก็คือโหมดที่เปิดรับเสียงจากภายนอกเข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยินเสียงเพื่อนของเรา เวลาเพื่อนเราทักได้นะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเพลงที่เราฟังเนี่ยเสียงมันดังไปนะครับ บางทีเราต้องกดหยุดเพลงหรือว่าเอาหูฟังออกนะครับ เพื่อที่จะคุยกับเพื่อนได้นะครับ หรือว่าเวลาเราใส่ไปวิ่งตามถนนหนทางต่างๆนะครับ บางทีเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเนี่ยอาจจะโดนรถชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ปัญหานั้นน่ะจะหมดไปนะครับ ถ้าเรามาใช้หูฟังประเภท Bone Conduction นะครับ โดย Bone Conduction เนี่ยเป็นหูฟังบลูทูธที่สามารถฟังเพลงไปแล้วก็ได้ยินเสียงภายนอกไปได้ด้วยนะครับ ก็คือฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ได้ยินเสียงภายนอกได้ด้วยนะครับ ทำให้ไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลาวิ่งเนี่ยมีเพื่อนมาทักเรานะครับ เราต้องคอยมานั่งกดหยุดเพลงหรือว่าเปลี่ยนเป็นโหมด Transparency Mode นะครับ ก็คือสามารถคุยกับเพื่อนแล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนได้เลยนะครับ หรือว่าได้ยินเสียงรถเสียงอะไรได้เลยนะครับ ไม่ต้องคอยมาระแวงนะครับ เวลาวิ่งนะครับ ถ้า พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีหลักการทำงานยังไง แล้วก็เจ๋งยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับบลูทูธตัวนี้นะครับ
หูฟังบลู
ต้องบอกก่อนว่ามันทำงานด้วยหลักของ Bone Conduction นะครับ คือปกติเนี่ยเวลาเราฟังเพลงหรือว่าเราได้ยินเสียงเนี่ย เสียงเนี่ยก็จะเดินทางผ่านอากาศ แล้วก็ก็เข้ามาที่รูหูของเราตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะผ่านกระดูกทั้งสามกระดูกนะครับ ก็คือกระดูกค้อน กระดูกทั่ง แล้วก็กระดูกโกลนนะครับ แล้วก็ ส่งไปยังแก้วหูนะครับ ทำให้เรารับรู้เสียงนะครับ แต่ว่าหูฟังประเภท Bone Conduction เนี่ย มันจะส่งเสียงนะครับ ผ่านทางกระดูก Bone Conduction หรือว่ากระดูกตรงส่วนแก้มนะครับ ส่งตรงไปยังแก้วหูของเราเลยนะครับ ทำให้เราได้ยินเสียงได้โดยตรงเลย ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะสามารถฟังเพลงไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงภายนอกไปได้ด้วยนะครับ อ่า ก็คือจะส่งเสียงตรงนี้เลย เวลาเราใช้เนี่ย เราก็จะใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ข้อดีเนี่ยก็คือเราไม่ต้องคอยมากดหยุดเพลงหรือว่าดึงหูฟัง แบบธรรมดาออกจากหูนะครับ เมื่อมีคนมาทักกับเราหรือว่าคุยกับเราด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราฟังเพลงไปนานๆ หรือว่าฟังเพลงเสียงดังๆเนี่ย มันจะเป็นอันตรายต่อกระดูกค้อน กระดูกทั่ง แล้วก็กระดูกโกลนของเรานะครับ แต่ว่าหูฟังประเภท Bone Conduction เนี่ย มันไม่ได้ผ่านกระดูกทั้งสามชิ้นของเราเนี่ย ทำให้ไม่เป็นอันตรายนะครับ เวลาฟังเพลงเสียงดังๆ หรือว่าฟังเพลง นานๆนะครับ อ่ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ ตอนผมลองฟังครั้งแรกเนี่ยผมก็รู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ มันเอามาแนบที่หูตรงตรงกระดูกตรงหูตรงนี้นะครับ มันจะได้ยินเสียงจริงหรือเปล่านะครับ แต่พอมาลองฟังดูเนี่ย ปรากฏว่าก็ได้ยินเสียงจริงๆนะครับ แล้วก็ยังได้ยินเสียงภายนอกเข้ามาอีกด้วยนะครับ หมดปัญหาเลยว่าเวลาเราวิ่งๆไปแล้วมีคนมาทักเรามาคุยกับเรานะครับ หรือว่าเวลาไปวิ่งในที่ที่แบบมีรถมีอะไรเนี่ย ไม่ต้องคอยมาระแวงรถนะครับ รถช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ หูฟังบลูทูธตัวนี้ยังมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง เป็นบลูทูธที่เสถียรนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงาน แล้วก็หูฟังบลูทูธตัวนี้ยังสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำนะครับ สามารถใช้ใส่ออกกำลังกายใส่วิ่งได้อีกด้วยนะครับ อ่า หูฟังตัวนี้เวลาดูหนังดูดู YouTube นะครับ เสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ดีเลย์อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหูฟัง Bone Conduction ที่แบบ มีหลักการทำงานที่ ดีมาก มาดูหน้าตาของเจ้าตัว Kawa G หนึ่ง นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของลำโพงนะครับ ก็คือก็จะมีลำโพงเนี่ยซ่อนอยู่ข้างล่างข้างใต้นี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวา เวลาใช้ใส่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะส่งเสียงผ่านทางกระดูก Bone Conduction นะครับ ส่งตรงไปยังแก้วหูของเรานะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถฟังเพลงได้นะครับ โดยที่ยังได้ยินเสียงจากภายนอกอีกด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ หูฟัง ก็ปุ่มนี้นะครับก็จะใช้สำหรับกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ ได้ด้วยนะครับ อ่าโอเค นี่นะครับ ก็เป็นหน้าตา ของเจ้าตัวหูฟัง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟที่แสดงสถานะการทำงานของเจ้าตัวหูฟังนะครับ ก็คือจะมีไฟอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ใน Facebook ของเรานะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Line แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่มีคำถามสงสัยนะก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ สวัสดีครับ